สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมแล้วก็นนท์เหมือนเดิมครับผม วันนี้เราจะมากินหนวดหมึกยักษ์
หนวดหมึกยักษ์
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็
แซ่บๆเลยวันนี้
อันนี้มีผัก
สลัดสลัด
ผักสลัดสลัดครับผม
สลัดแก้วสลัดแก้วผักสลัดแก้ว
นะ
ใช่เขาเรียกผักสลัดแก้ว
กัดไปบาดปากไหม
ใช่คือแบบโอ้โหมันไม่ใช่ละ <laughs> มา
<laughs> มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผมทุกคน
โอ้โห
รู้สึกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่น่าจะเป็นรสเด็ดเลยนะ
น่าจะแซ่บมากวันเนี้ย
ต้องลองต้องลอง
อันนี้คือมันเป็นเหมือนหมึกที่เขาแบบใส่เย็นตาโฟอ่ะ
ใช่เหมือนกัน
คล้ายๆกันแต่อันนี้มันใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะเลย
เขาเรียกว่าหมึกหมึกหมึกทาโกะมั้ง
หมึกยักษ์นั่นแหละไม่ใช่หมึกทาโกะหมึกทาโกะมันแพงกว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้อีก
ครับผม
มา
มาเดี๋ยวมาชิมกันเลย โอ้โหน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นมากครับผมทุกคนนี่
คือแบบว่าปลาหมึกเนี่ยมันไม่ค่อยมีรสชาติเราต้องจิ้มเยอะๆมันจะได้แบบแซ่บๆไง
เผ็ดแน่ทุกคน
อืม
อือหือ
อืม อืม
คำแรกเลือก อืม
อืม
กรอบเนาะ
ก็
กรอบมากครับผมทุกคนแล้วก็เนี่ยเนี่ยตรงตุ่มเนี่ยมันจะกรึบกรึบกรึบอะ แบบอร่อยครับผม นุ่ม กรอบกรอบนุ่มๆมาครับผม กินด้วยกันนะครับผมทุกคน
ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยอร่อยกว่าหมึกกระดองอีกนะ มันแบบกรึบกว่า
ใช่
อืม
อือหือ
เผ็ดเป็นเผ็ดมาละ
อือ
อืม
หือ
ต้องเอาไปตำ
อื้อหือ
เอาไปตำเอาไปยำเนี่ยอร่อยมาก
จิ้มเยอะเผ็ด
ใช่แล้วไง <laughs> มันแก้ไม่หายจริงนะโรคสะอึกเนี่ย
พี่ไม่เห็นเป็น
เห็นไหม
พี่ไม่เห็นเป็น <laughs>
เวลากินแบบเผ็ดเยอะๆเนี่ยมันจะเป็น
นี่ครับผม
อืม เริ่มเผ็ดละ <laughs> อืม ผมมา ต้องลองกินกับหมาล่าเอาไปย่างหอมอ่ะ
อืมพริกเยอะก็เผ็ด นี่ครับผม
อืม
กรุบกรุบ อร่อยมากครับผม แล้วน่าจะเอาน้ำจิ้มมาใส่น้ำตาลนิดนึงนะ
บ้า
จะได้มันหวาน
สีมันเหมือนในพวกนั้นนะผมอ่ะเหมือนไอเยลลี่อ่ะ <laughs> สีคล้ายเยลลี่อะ
เผ็ดครับผมทุกคน
มันต้องไปหมัก มันถึงจะมีรสชาติอ่ะ อืม
เผ็ดอ่ะ
แต่มันเป็นเมนูที่แบบเบสิกเลยนะง่ายอ่ะแบบเวลาแบบมีงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรเงี้ยคือแบบ เอาลงหม้อหรือว่าเอาขึ้นแบบซึ้งอะไรเงี้ย
อันนี้ยังไม่ง่ายเท่า
อืม
หมู
อืม <laughs> อะไรง่าย
กระดูกไอสันซี่โครงหมูครับผม
ๆแต่อันนี้มันกินง่ายกว่าไง
อือหือ
คือแบบ คือมันมันไม่ยากอ่ะแค่ตำน้ำจิ้มแล้วก็แบบนึ่งแค่นั้น ได้แบบอันนี้เลย อืม มืดมาอีกแล้วฝนละ
อืมใช่อากาศก็เริ่มเริ่มมืดแล้วครับผม
หนาวเย็นมาก
นอน พี่ถามความรู้หน่อย
ว่า
ไอ้ตรงนี้มันไว้ทำอะไร
เอ้า มันก็เปรียบเสมือนแบบแขนขาจริงลองถามคุณผู้ชมมันเหมือน
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
ก็มันเหมือนแขนขาที่แบบ <laughs> มันเหมือนแขนขาที่แบบเอายึดจับอะยึดจับสิ่งของอะไรพวกเนี้ย
ไม่ใช่
อะไรมันคืออะไร
เราไว้กินนี่
แล้วจะถามทำไมเนี่ย
<laughs> อ้าวก็ถามหาความรู้ไง
คือมันกินนะมันกินได้อยู่แล้ว
<laughs>
มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังไง เฮ้ย มันไม่มีกระดูกสันหลัง มันไม่มีกระดูกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
เรียนม สี่ ครับผมความรู้ร้อยล้าน
อ้าวสุดยอดไปแล้ว
ร้อยล้านความรู้
เนี่ย ใครบอกผมไม่ตั้งใจเรียนนะพี่เกมบอกผมไม่ตั้งใจเรียนนะ ผมเนี่ยสุดยอดความรู้จะบอกให้
เบื่อคนขี้โม้ทุกคน
เอ้าจริงๆอ่ะ
เห็นไปทีไรก็นั่งเล่นแต่เกม
ไม่เกี่ยวมันพักเที่ยงไงไอ้ไปพักเที่ยงไอ้ไปหาตอนเรียนดีกว่า
ออกไปตอนเรียนก็ไม่ได้คุยกันเสีย <laughs>
ปกติก็แบบผมอยู่ในห้องผมไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้วคือแบบ นั่งดูครูไงไม่ค่อยหือไม่ค่อยอือหรอกถ้าถามก็ไม่ตอบ
แล้วครูถามอ่ะ
<laughs> ก็ไม่ตอบไง
<laughs> ครูถามก็ไม่ตอบทุกคน
ตอบทำไมอ่ะตอบมันก็มันก็อายเขาอะดิ นั่งดูอะผมอะ
<laughs> ดูอะไร
ดูครูไงดูเขาสอนไงเออ
อืม ครูเป็นนักศึกษาฝึกสอนว่าไง
อ่าสวยอ่ะ
โอ้โหสวยเลยทุกคน
<laughs>
<laughs>
โรงเรียนพี่มิกไม่มีวิไล ครูฝึกสอนอะ
มีแต่ผู้ชายครับผมของพี่แผนกช่างยนต์ไม่มีผู้หญิงครับผม
อืม อืม กินมากินมาจะหมดแล้วเนี่ย
อืมพี่ว่าไม่หมด อื้อหือ เผ็ดอะ
เผ็ดเราไม่ต้องจิ้มจิ้มน้อยๆ
ทุกคน เผ็ดหน้ามืด กินอันเล็กๆจะกรอบกรอบ กินอันใหญ่นี่ก็กรอบครับผมแต่ว่าจะนุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
หมึกนี่มีหลายสายพันธุ์เนาะ แต่แบบผมสังเกตว่าหนวดมันแบบคือๆกันอะคล้ายๆกันอะ หมึกแบบหมึกน้ำลึกหนวดก็เป็นแบบเนี้ย หมึกกระดองแต่มันมันมีหนวดแต่มันไม่ใหญ่เท่านี้แต่มันคล้ายกันไงมีจุ่มๆเนี่ยเห็นไหม อืม
แล้วหนวดหนวดเขานี่เขายืดได้ยาวขนาดไหน
โอ้ยเยอะจริง <laughs> แต่มันไม่เหมือนไอ้พวกนั้นไง คุณผู้ชมเคยเห็นไอ้นี่ไหมตะกิ้มอ่ะจิ้งจกอ่ะ
อืม
อันนั้นมันหางมันขาดแล้วมันงอกใหม่ได้ใช่ไหมไอ้มันขาดแล้วมันงอกไม่ได้คือมันด้วนไปเลย
อืม อืมอืม
นั่นแหละ
อืมแล้วมันยาวได้ขนาดไหน
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่เคยเป็นปลาหมึกอ่ะจะรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อก็ก็เห็นวิจารณ์อยู่ก็คิดว่าเป็นปลาหมึกมาแล้วโอ้โห
เออมันยืดได้ เอ้าก็มันไม่มีกระดูกอ่ะมันเป็นแบบสัตว์ไม่มีกระดูกไง
พี่ก็อยากจะรู้ว่ามันยืดได้ยาวขนาดไหนไง สองกิโล
มันมีพันโอ้มันก็เกินนั้น มันมีพันหนึ่งอะที่แบบ
<laughs>
อุ๊ย
ทั้งดินเหรอ
<laughs> มันมีพันหนึ่งอะที่แบบเหมือนดอกไม้ทะเลอะมันสวยมากมันสีแบบ สีเยอะสีสวยมาก พูดให้ฟังเฉย <laughs> จุบลิ้นเลย
ไม่รู้จริง ไม่รู้จริงหรือไม่จริงหรือเปล่าทุกคน
เอ้าจริงแต่ผมไม่รู้ว่ามันพันอะไรแต่เห็นมันสวยจริงอะชอบ เหมือนพวกดอกไม้ทะเลอะ
อืม ดอกไม้ทะเลเป็นแบบไหน
เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้ปะการังปะการังทะเลอะ
ปะการังเป็นแบบไหน
อืม อืมเดี๋ยวค่อยให้คุณผู้ชมบอกอ่ะกินก่อน อืม เออแต่ผมไม่รู้นะว่าปลาหมึกนี่กินไปแล้วมันดียังไงอะ
สรรพคุณเหรอ
เออไม่รู้ แต่ต่อให้กินเยอะแค่ไหนเขาก็ไม่รัก จริงไหม จริงปะ
กินเยอะแค่ไหนเขาก็ไม่รักว่าสั้น
อืม เขาคนบาดใจวะ
เผ็ดนะตอนเนี้ย เผ็ดนะ
อืม
แต่ข้อความข้อความนั้นก็
อืมโอ้ก็
อาจจะไร้สาระนะทุกคนนะ
ก็เฉียบคมเหมือนกันอ่ะ
ไร้สาระครับผม
ฮะคำคมไง อยู่ดีมันก็แล่นเข้ามาในสมองผมไง คิดอะไรได้ก็พูดอย่างเงี้ย
พูดไม่คิดก่อนพูดอ่ะ
นั่นมันเป็นมุกไง
อืม อืมใหญ่ ใหญ่มาก
อืม
เหมือนตอนนี้เรายึดช่องไปแล้ว
อืมยึดช่องแล้ว
เนาะ
ใช่ คือแบบที่เกมกลับมาอีกทีก็แบบ ไม่มีคนชมแล้วมีไม่ได้ชมเราแล้วทีเนี้ยโอ้หล่อจังเลยเออพี่เกมก็แบบอืม ไม่มีใครชม อืม โอ้ผมอิ่มละ
แต่เผื่อๆพี่เกมกลับมาเขาอาจจะผอมกว่าเดิมก็ได้นะเพราะพี่เกมพี่เกมเขาไปผ่าตัดอ่ะ
อื ม เขากินข้าวไม่เข้าใจนะ
อ่า
อืมต่อต่อต่อให้เขาผอมเขาก็ไม่ไม่นี่หรอก
เหมือนดูถูกอะทุกคน <laughs>
อืม
จุกอะ เผ็ดครับผมทุกคน
มั่วซั่วมากเลยคลิปนี้คุยไปว่า
คุยอะไรก็ไม่รู้ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยแต่เผ็ด เผ็ดน้ำจิ้ม
<laughs> บอกแล้วให้น้ำตาลมาใส่
กินไม่ไหวแล้วครับหวานก็เนี้ยนี่ก็หวานแล้วเนี่ย
หวานแล้ว คลิปนี้ก็ชวนทุกคนมากิน
หมึก
หมึกครับผมหมึกยักษ์แซ่บโอ้โหสุดยอด
ยักษ์นะครับโอ้โห แซ่บแซ่บจริงอ่ะคือแบบ
เผ็ดอะ
ใช่
ร้อนหน้าอกหมดแล้วตอนนี้ <laughs> อิ่มแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมิสเตอร์เกมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมกับนนท์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ คือแบบถ้าแซ่บกว่านี้ก็ผมแล้ว
พูดเป็นคำไม่ได้แล้วเผ็ด
<laughs>